สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับใครที่ต้องนั่งทำงานหน้าคอมนานๆนะคะ ก็จะมีความเหนื่อยล้าในส่วนของคอบ่าไหล่นะคะ วันนี้ครูแซลลี่มี สามท่าง่ายๆค่ะ มาฝากกันที่นั่งทำได้เลยนะคะ ระหว่างทำงานหรือว่าระหว่างประชุมนะคะ ถ้าเกิดว่าปิดกล้องไว้เราก็มาฝึกกันกับครูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยก่อนอื่นนั่งตัวตรงนะคะ บ่าคอรีแลกซ์หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ จากนั้นหายใจเข้าเกร็งหน้าท้องเอาไว้ หายใจออกวาดมือไปด้านข้างค่ะ จากนั้นวาดมือด้านหน้านะคะ ค่อยๆสลับแขน ฝ่ามือประกบกันค่ะ เป็นท่าอีเกิลหรือว่าท่านกอินทรีนะคะ จากนั้นค่อยๆส่งแขนขึ้นไปค่ะ ค้างเอาไว้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาดมือกลับมา แล้วก็วางมือลงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ตึงมากๆนะคะ ในช่วงของไหล่เนี่ยอาจจะประกบกันไม่ได้ทั้งสองด้านนะคะ ก็เอาแค่ข้างล่างนี้หรือว่าจะเป็นแค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะคะ หายใจเข้าวาดมือไปด้านข้าง หายใจออกดึงมาข้างหน้า เอาศอกมาตั้งบนซ้อนกันนะคะ แล้วก็ฝ่ามือประกบกัน หายใจออกค่อยๆ ส่งแขนขึ้นค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พยายามให้แขนขึ้นไปได้มากที่สุด ค้างเอาไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ค่อยๆวาดมือมานะคะ แล้วก็รีแลกซ์ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สองข้างเนี่ยประกบกันจะเอาแค่ครึ่งเดียวก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นท่า option ให้แล้วกันนะคะ หายใจเข้าวาดมือไปด้านข้าง หายใจออกนะคะ เอามือเนี่ยนะคะจับในส่วนของข้อศอกนะคะ แล้วก็ดึงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วาดมือกลับมาเหมือนกันอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ หายใจเข้าวาดมือออกไปกว้างๆ หายใจออกดึงข้อศอกค่ะ ไปด้านข้าง อ่า แล้วก็หันไปตรงกันข้ามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับมาค่ะ ทีนี้วาดมือไปด้านหลังนะคะ เป็นท่าแก้กันค่ะ ประสานมือไว้ด้านหลังมองบน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับมาที่ตรงกลาง ท่าที่สองค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกเอามือมาประสานกันนะคะ แล้วก็วางไว้ที่หลังท้ายทอยอ่าจากนั้นค่ะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกบิดตัวค่ะ จะสังเกตว่าเราจะไม่ดึงแขนไปล้างคอนะคะ เพราะว่าจะทำให้คอเราเนี่ยปวดได้ เอาแค่ที่ได้นะคะ บิดตัวแค่นี้พอ อ่า นิดๆพอนะคะ จากนั้นกลับมาที่ตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดด้านขวาค่ะ กลับมาที่ตรงกลาง นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งสุดท้ายค่ะ หก เจ็ด แปด นะคะ อ่ะ แค่นี้พอ แล้วก็วางลงค่ะ ทำแบบนี้นะคะ สักสามเซตนะคะ ก็จะทำให้ไหล่เนี่ย คลายตัวได้มากขึ้นนะคะ ท่าสุดท้ายค่ะ หายใจเข้ายกมือขวาขึ้น หายใจออกนะคะ เอามือขวาไปจับกับเข่าซ้าย หรือว่าจะจับกับที่เก้าอี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกข้างนึงเนี่ย ท่าสุดท้ายค่ะ หายใจเข้ายกมือขวาขึ้น หายใจออกวางมือที่เข่าซ้ายนะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้านหลังค่ะ ค้างเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม กลับมาที่ตรงกลางเหมือนกันด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้น หายใจออกเอามือซ้ายไปจับเข่าขวาเอาไว้นะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้านขวา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกลับมาที่ตรงกลางค่ะ ลองไปทำดูนะคะ เมื่อยเมื่อไหร่ก็ทำได้เลย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ วันนี้ครูแซลลี่ต้องลาไปก่อนนะ นามัสเต สวัสดีค่ะ